สวัสดีค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดก็คือนี่นะคะ แกงเห็ดรวมใส่ใบยะนางค่ะ หอมๆนัวๆเลยนะคะเนี่ย ดูนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ วิธีการแกงและเครื่องปรุงนะคะ เป็นเมนูทำบุญเช้านี้ค่ะ ใบยะนางแบบเข้มข้นมากเลยนะคะวันนี้ ตัวนี้จะเป็นเห็ดรวมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟักทองหลังบ้านเองค่ะ แม่อ้อยปลูกไว้นะคะ ได้ผลละ ทีนี้เราก็นำมาแกงเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะหอมแดง1ขีดนะคะ ตะไคร้5หัวนะคะ แล้วก็พริกแห้ง5เม็ดค่ะ ก็จะโขลกบุบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกะปิค่ะ นี่นะคะ เพิ่มความหอมให้น้ำแกงแล้วด้วย แล้วตัวนี้จะเป็นชะอม ใบแมงลัก แล้วก็ลูกโดดนะคะ เป็นพริกเขียวพริกอ่อนเป็นลูกโดดนะคะ ทีนี้เราส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลยนะคะ น้ำใบยะนางของเราก็หอมไปทั้งบ้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเครื่องแกงนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ความข้นของใบยะนางและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นเกลือนะคะ น้อยใส่เกลือไปนะคะ 2ช้อนชาค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ กะปินะคะ กะปิของเราจะไม่เค็มนะคะ เพิ่มความนัวให้กับแกงค่ะน้อยใส่ไป2ช้อนค่ะ เราก็ปิดฝาไว้ต่อนะคะ รอหม้อเดือดแล้วค่อยใส่ฟักทองค่ะ หม้อเราก็เดือดอีกรอบแล้วค่ะแม่อ้อยจะใส่ตัวฟักทองไปก่อนนะคะ หม้อเดือดละ แล้วก็ปิดฝาหม้ออีกรอบนะคะ ทีนี้ฟักทองของเราก็สุกไปครึ่งทางแล้วค่ะแม่อ้อยจะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดที่แม่อ้อยแกงวันนี้ก็จะมีเห็ดบดนะคะ หรือว่าเห็ดกระด้างนะคะ คือตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเห็ดลิ้นดำซื้อที่แมคโครค่ะตัวนี้ แล้วก็จะมีเห็ดขอนขาวนะคะ ก็คือเห็ดตัวนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดขอนขาวนะคะ คือตัวนี้ค่ะ โอเค ทีนี้เราจะรอหม้อเดือดอีกรอบนะคะ เดี๋ยวขอปิดฝาหม้ออีกรอบค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ หอมหอม หอมมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ว่าที่เราใส่กะปิใส่เกลือไปมันเค็มแค่ไหนนะคะหอมนัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอเติมตัวนี้ลงไปค่ะผงปรุงรสนะคะ1ช้อนชานะคะ แกงเราหม้อใหญ่วันนี้ แล้วเพิ่มความหอมอีกอย่างก็คือน้ำปลาค่ะ อันนี้พอนะคะ แม่อ้อยเพิ่มความเข้มข้นด้วยแป้งข้าวเหนียวค่ะแม่อ้อยใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติอีกรอบนึงนะคะ หอมใบยะนางหอมเครื่อง หอมหอม โอเคค่ะรสชาติได้หมดแล้วนะคะอร่อยมาก ทีนี้แม่อ้อยจะใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่นะคะโอ้ย น่ากินมากเลยดูนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับแกงเห็ดรวมใส่ใบยะนางนะคะ หอมๆนัวๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องไปจัดนะคะเมนูนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เช่นเคยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอ้อยอิงเขานะคะแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ